มนต์สิทธิ์ไม่รอนาน โชว์ลอตเตอรี่เลขสวยจัดเต็ม บอกเลขที่ชอบไม่กัก สวัสดีครับพบกับช่อง เอ็กซ์เทวดานะครับ งวดนี้มาเร็วเป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกทุ่งนักร้องชื่อดังนะครับ มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ โชว์ลอตเตอรี่จัดเต็มนะครับ บอกเลขที่ชอบนั้นที่เห็นโชว์นะครับ ผมซื้อจริงๆนะครับ ไม่ได้ไปยืมแผงลอตเตอรี่โชว์นะครับ มีเลขมาให้ชมให้ตามกันทุกงวดสำหรับเจ้าพ่อคอลอตเตอรี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ ที่ในแต่ละงวดนั้นก็นำเลขเด็ดๆของตัวเองมาอวดกันเป็นประจำนะครับ แถมยังดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลกระเป๋าตุงอยู่เนืองๆนะครับ จนแฟนๆยกให้เป็นเจ้าพ่อเลขเด็ด และในงวดล่าสุดที่กำลังจะถึงนะครับ มนต์สิทธิ์ก็ไม่พลาดนะครับ ไปจับจองลอตเตอรี่เลขเด็ดมาให้ชมพร้อมกับบอกเลขที่ชอบอีกด้วยนะครับ โดยล่าสุดมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ ก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมกับลอตเตอรี่หลายสิบใบในมือที่ไปสอยมานะครับ พร้อมกับข้อความว่า ซื้อแล้วลอตเตอรี่งวดนี้ ชอบทุกเลขครับ เลือกเอาเลยตามใจชอบ ผมชอบเลข 9 เลข 2 เลข 3 และ 0 ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทำงานเหงื่อตกเท่านั้นที่จะได้เงินมาแบบชัวร์ๆที่เห็นในมือผมคือความฝันของคนทั่วโลก สาธุขอให้เฮงๆกันทุกคนนะครับ ที่เห็นผมโชว์ผมซื้อจริงนะครับ ไม่ได้ไปยืมแผงลอตเตอรี่มาโชว์ โปรดเข้าใจน้องมนต์ด้วย ขณะที่แฟนๆก็เข้ามาแบ่งปันเลขเด็ดกันมากมายนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างที่มนต์สิทธิ์คำสร้อยบอกด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม เป็นเศรษฐีในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ อย่าลืมนะครับ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหนีเลขอั้นรางวัลเยอะ สวัสดีครับ